เสรีภาพและอยู่สบาย เปิดใจชาวจีน เล็งซื้อคอนโดมิเนียมหรูในไทย เป็นบ้านหลังที่สอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้แอดก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะ โดยมีชาวจีนจากนครเซี่ยงไฮ้เข้ามาดูคอนโดมิเนียมหรูกลางกรุงเทพ แล้วบอกว่าอยากจะให้ที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของเขา ชาวจีนจากนครเซี่ยงไฮ้จิบน้ำขวดพลางดื่มด่ำกับทัศนียภาพของกรุงเทพมหานคร จากชั้น สิบเก้า ของคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมือง ที่พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและสระว่ายน้ำวิวเมือง สวัสดีกรุงเทพมหานคร แดเนียลเปียง ตะโกนออกไปสู่เส้นขอบฟ้าไกลสุดสายตา ส่วนแม่ของเขาวัย เจ็ดสิบ ปี มองบุตรชายและยิ้มให้กับความขี้เล่นของเขา คอนโดหรูหราราคาเกือบ สิบ ล้านบาทแห่งนี้ อาจจะกลายเป็นบ้านหลังที่สองของเปียง ซึ่งต้องทนอยู่ใต้มาตรการควบคุมโควิดอย่างเข้มงวดมานานมากกว่า สาม ปี ถ้าเราจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทย เราก็อยากใช้ประโยชน์ได้ในอีกหลายปัจจัย อยากจะมาพักผ่อนก็ได้ เพราะไทยมีเสรีภาพและสะดวกมากกว่า เปียงบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ ก่อนขยายความว่าเสรีภาพที่เขาพูดถึง คือการเดินทางเข้าออกประเทศ สังคมและการใช้ชีวิตที่มีอิสระมากกว่า เปียงเป็นหนึ่งในชาวจีนแผ่นดินใหญ่จำนวนมาก ที่กำลังตามล่าอสังหาในฝันในประเทศไทย นับแต่รัฐบาลจีนเปิดประเทศเต็มตัวในช่วงปีที่ผ่านมา หลายคนมุ่งลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ทำเลเด่นของไทย ในฐานะบ้านหลังที่สอง หรือไม่ก็เป็นที่พักสำรอง หากเกิดสถานการณ์โรคระบาดเหมือนโควิดอีกในอนาคต เพราะพวกเขาไม่อยากเผชิญการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดอีกแล้ว เรียกว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงการใช้ชีวิตในยุคแห่งความแน่นอน มันน่าเสียดายถ้าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้ลงทุนแล้วไม่ได้เข้ามาอยู่ เปียงกล่าว หลังเดินชมคอนโดมิเนียมหรูแห่งนี้ทุกซอกทุกมุมจนพอใจ ข้อมูลจากเว็บไซต์ ทริป ดอท คอม ระบุว่าประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของชาวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว วันแรงงาน ตามด้วยญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ สำหรับชาวจีนที่ตั้งใจมาพักหรืออาศัยในประเทศไทยนั้น ปัจจัยพิจารณาสำคัญคือ โรงเรียนนานาชาติและคุณภาพของโรงพยาบาลขั้นสูงนั้น ประเทศไทยอยู่สบายมาก เป็นสังคมที่ห่วงใย เป็นประเทศที่น่ามาพักผ่อน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เราคำนึงถึงเวลาหาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อการลงทุนในกรุงเทพ หรือประเทศอื่นๆ ถือเป็นปัจจัยที่แตกต่าง เพราะเวลาเรามาพักผ่อน เราก็คิดถึงสิ่งเหล่านี้ เปียงระบุ นักท่องเที่ยวจีนนั้นถือเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศ แต่นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์จากจีน ถือเป็นสิ่งที่ภาคอสังหาไทยสนใจยิ่งกว่า กรุงเทพธุรกิจรายงานเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม ถึงบทสัมภาษณ์ของนายชนิธร วานิชวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Habitat Group จำกัด ที่วิเคราะห์ถึงศักยภาพของพัทยา ในฐานะแหล่งลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์สำหรับชาวต่างชาติ เพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยม และราคาอสังหาริมทรัพย์ยังไม่สูงเกินไป โดยภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ในพัทยา พบว่าผู้ซื้อจะเป็นชาวต่างชาติ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวไทย ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย จะหลงรักเมืองไทยจนถึงขั้นอยากให้ที่นี่เป็นบ้านหลังที่สอง เพราะไทยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย มีวิถีชีวิตวัฒนธรรม ความเรียบง่ายถือเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของนักเดินทางหลายคน แอดก็เช่นกันค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวไทยสักครั้ง คงจะตื่นตาตื่นใจมากๆแน่ๆเลย แล้วพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีสบายดีเด้อ